มายางนาแล้วก็ปลูกมะพร้าวด้วยนะคะปลูกมะพร้าวด้วยแล้วก็ต้นยางนาด้วยนะคะ ประมาณนี้ อันต้นยางนานี่เป็นต้นยางนาที่เพิ่นเอาเสือเฮ็ดใส่กินข้าวเสร็จก็ขึ้นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เตรียมหญ้าเพื่อจะให้งัวกินพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็เกี่ยวให้แล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวอีกแล้วก็เอาไว้ให้พรุ่งนี้นะคะ ก็ได้ มัดหนึ่งสองมัดสามมัดบ่ ประมาณนั้นนะคะ เอามาปลูกเป็นแถวไปเลยค่ะ ในป่าหญ้านี่ละ นะจ๊ะหวังจะหอดย่ำนั่น ย่ำต้นมากมายจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ จะได้หยุดแต่เวลานอน โอ้ยแป๊บเดียวเองค่ะพี่น้องแทบจะบ่ได้หยุดเลยก็ว่าได้นะคะ โทรศัพท์ใส่งานแต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ว่าก็ดีเนาะ เครื่องนี่ทนทานแห้งหลายค่ะพี่น้องอึดมากเลยนะคะ ก็ขี่ใหญ่จ้ะพี่น้องถึงจะ อันนี้เนาะลูกบ้านหน่อยมันหลายไหมคะมันดึงไปเลยเนาะค่ะก็เลย ปลาใหญ่เลยบติดก็เลยขึ้นมาหลังจากกินใหญ่จ้ะพี่น้องถึงจะ อันนี้เนาะลูกบ้านหน่อยมันหลายไหมคะมันดึงไปเลยเนาะค่ะก็เลย ปลาใหญ่เลยบติดก็เลยขึ้นมาหลังจากที่ไว้ในถุงเรียบร้อยนะคะ เสือเฮ็ดละโงกนะคะ พี่น้อง นะคะ ตอนนั้นซื้อต้นละ5 บาทเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยางนา แล้วก็มะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นยางนาเหมือนเดิมนะคะเนาะมากมายจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาไร่นะคะ ตอนเช้าก็มาหยอดยางเนาะ หยอดยางเสร็จแล้วก็ ทานข้าวยางมันออกบ่ดีเนาะค่ะ อาจจะเป็นที่หญ้าด้วยหรือเปล่า นะคะกินข้าวเสร็จก็ขึ้นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เตรียมหญ้าเพื่อจะให้งัวกินพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้ก็เกี่ยวให้แล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยางนา แล้วก็มะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นยางนาเหมือนเดิมนะคะเนาะ ต้นยางนาด้วยนะคะ เห็นต้นยางนาไหมคะทุกคน มีต้นยางนา มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ปลูกสลับกันนะคะกับคนละ50 บาทเนาะคะเผื่อเดินทางไปหาเก็บเห็ดทางนั้นมันมีป่านะคะ ทางนี้บ่มีป่า ใส่โทรศัพท์หลายจนว่าหอนค่ะพี่น้อง จนถอดปอกออกเลยจ้า มันหอนมีหญ้าเกิดขึ้นแล้วก็ดูดอาหาร ต้นยางพาราก็เลยไม่มีน้ำเนาะ น้ำหน่อยนะคะ น้ำหน่อย น้ำออกมาหลายไอ้มันใหญ่เนาะค่ะ ก็จะได้มีเห็ดเก็บกินอยู่ในที่บ้านเจ้าของบ่ต้องไปหาไกลนะคะ ไปหาเห็ดนี่จะไปหาใกล้ค่ะพี่น้องไปหาทางอุบลพุ่นละค่ะ ต้นยางนาด้วยนะคะ เห็นต้นยางนาไหมคะทุกคน มีต้นยางนา มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ปลูกสลับกันนะคะไอ้มันใหญ่เนาะค่ะ ก็จะได้มีเห็ดเก็บกินอยู่ในที่บ้านเจ้าของบ่ต้องไปหาไกลนะคะ ไปหาเห็ดนี่จะไปหาใกล้ค่ะพี่น้องไปหาทางอุบลพุ่นละค่ะนะคะทางข่าวไปใส่เบ็ดว่าจะได้ป้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง อันเหยื่อ ใส่เดือนตัวหน่อยเนาะมันหล่อนเร็วค่ะ ต้องใส่อันใหญ่ตัวไหนตัวหยุดเลยก็ว่าได้นะคะโทรศัพท์ใส่งานแต่ละมือแต่ละวัน แต่ว่าก็ดีเนาะ เครื่องนี่ทนทานแห้งหลายค่ะพี่น้องอึดมากเลยนะคะ ก็ขี่ไว้ในถุงเรียบร้อยนะคะ เสือเห็ดละโงกนะคะ พี่น้อง นะคะตอนนั้นซื้อต้นละ5 บาทมายางนาแล้วก็ปลูกมะพร้าวด้วยนะคะปลูกมะพร้าวด้วยแล้วก็ต้นยางนาด้วยนะคะ ประมาณนี้ อันต้นยางนานี่เป็นต้นยางนาที่เพิ่นเอาเสือเห็ดใส่ยางมันออกบ่ดีเนาะค่ะ อาจจะเป็นที่หญ้าด้วยหรือเปล่า นะคะ ต้นยางนาด้วยนะคะ เห็นต้นยางนาไหมคะทุกคน มีต้นยางนา มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ปลูกสลับกันนะคะ ยางมันออกบ่ดีเนาะค่ะ อาจจะเป็นที่หญ้าด้วยหรือเปล่า นะคะหมาดบ่ ประมาณนั้นนะคะ เอามาปลูกเป็นแถวไปเลยค่ะ ในป่าหญ้านี่ละ นะจ๊ะหวังจะหอดย่ามนั่น ย่ามต้นยางนาด้วยนะคะ เห็นต้นยางนาไหมคะทุกคน มีต้นยางนา มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ปลูกสลับกันนะคะ มากมายจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ อาจบ่ ประมาณนั้นนะคะ เอามาปลูกเป็นแถวไปเลยค่ะ ในป่าหญ้านี่ละ นะจ๊ะหวังจะหอดย่ามนั่น ย่ามต้นมาเกี่ยวอีกแล้วก็เอาไว้ให้พรุ่งนี้นะคะ ก็ได้ มัดหนึ่งสองมัดสามนะคะ ทางข่าวไปใส่เบ็ดว่าจะได้ป้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง อันเหยื่อ ใส่เดือนตัวหน่อยเนาะมันหล่อนเร็วค่ะ ต้องใส่อันใหญ่ตัวไหนมากมายจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนมันใหญ่เนาะค่ะ ก็จะได้มีเห็ดเก็บกินอยู่ในที่บ้านเจ้าของบ่ต้องไปหาไกลนะคะ ไปหาเห็ดนี่จะไปหาใกล้ค่ะพี่น้องไปหาทางอุบลพุ่นละค่ะไหนมันใหญ่เนาะค่ะ ก็จะได้มีเห็ดเก็บกินอยู่ในที่บ้านเจ้าของบ่ต้องไปหาไกลนะคะ ไปหาเห็ดนี่จะไปหาใกล้ค่ะพี่น้องไปหาทางอุบลพุ่นละค่ะมายางนาแล้วก็ปลูกมะพร้าวด้วยนะคะปลูกมะพร้าวด้วยแล้วก็ต้นยางนาด้วยนะคะ ประมาณนี้ อันต้นยางนานี่เป็นต้นยางนาที่เพิ่นเอาเสือเห็ดใส่จบนะจ้าขอบคุณมากมายจากใจนะคะ เดี๋ยวก็ จะเอาหญ้าอีกเนาะนะคะตัดหญ้าอีกประมาณ ได้แล้ว3เนาะเอาอีก2จ้ะ เอาอีก2มายางมันออกบ่ดีเนาะค่ะ อาจจะเป็นที่หญ้าด้วยหรือเปล่า นะคะ มัดแล้วนะคะพี่น้อง หญ้าก็จะสูงประมาณนี้นะคะ แก่แล้วนะคะหกหลายค่ะพี่น้องบ่ได้มาเบิงมาพัฒนา บ่ได้มาตัดออกบ่ได้มาเกี่ยว จะปลูกแต่มันใหญ่เนาะค่ะ ก็จะได้มีเห็ดเก็บกินอยู่ในที่บ้านเจ้าของบ่ต้องไปหาไกลนะคะ ไปหาเห็ดนี่จะไปหาใกล้ค่ะพี่น้องไปหาทางอุบลพุ่นละค่ะเกี่ยวอีกแล้วก็เอาไว้ให้พรุ่งนี้นะคะ ก็ได้ มัดหนึ่งสองมัดสามเกี่ยวอีกแล้วก็เอาไว้ให้พรุ่งนี้นะคะ ก็ได้ มัดหนึ่งสองมัดสามเกี่ยวอีกแล้วก็เอาไว้ให้พรุ่งนี้นะคะ ก็ได้ มัดหนึ่งสองมัดสามมากมายจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ จบนะจ้าขอบคุณมากมายจากใจนะคะ เดี๋ยวก็ จะเอาหญ้าอีกเนาะนะคะ ตัดหญ้าอีกประมาณ ได้แล้ว3เนาะเอาอีก2จ้ะ เอาอีก2มาย่างนี่เนาะ หญ้าหลายหลายค่ะพี่น้อง หญ้าเยอะมากเลยนะคะที่ป้านี่ หญ้าหลายและที่นี่มันเทศให้ รถเสียงไก่เนาะนะคะ เสียงไก่ขันไก่อันนั้นเนาะ ขี่รถซาเล้งนะคะ เพื่อมาเอาหญ้าก็เอางัวออกมาเลี้ยงด้วยนะคะ ออกมาให้กินหญ้าเกี่ยวอีกแล้วก็เอาไว้ให้พรุ่งนี้นะคะ ก็ได้ มัดหนึ่งสองมัดสามต้นยางนาด้วยนะคะ เห็นต้นยางนาไหมคะทุกคน มีต้นยางนา มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ปลูกสลับกันนะคะ ต้นยางนาด้วยนะคะ เห็นต้นยางนาไหมคะทุกคน มีต้นยางนา มีต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ปลูกสลับกันนะคะ งัวแม่เฒ่าจะอยู่ข้างหลังพูนนะคะ ข้างหลังงัวตัวพุ่นล่ะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปให้จนไลน์นะคะ ร้อนแบบมากมายเลย นะคะ จนใส่ไม่ได้ก็เลยถอดออกนะคะ แล้วก็มาถ่ายคลิปต่อนะคะ โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยจ้านะคะ ไว้ในถุงเรียบร้อยนะคะ เสือเห็ดละโงกนะคะ พี่น้อง นะคะ ตอนนั้นซื้อต้นละ5 บาทมันใหญ่เนาะค่ะ ก็จะได้มีเห็ดเก็บกินอยู่ในที่บ้านเจ้าของบ่ต้องไปหาไกลนะคะ ไปหาเห็ดนี่จะไปหาใกล้ค่ะพี่น้องไปหาทางอุบลพุ่นละค่ะแล้วก็จะทำการยกใส่รถ นะคะ แล้วก็เอาไปลงไว้อยู่ของงัวนะคะ เอาไว้กินมื้ออื่น นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้าขอบคุณ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาไร่นะคะ ตอนเช้าก็มาหยอดยางเนาะหยอดยางเสร็จแล้วก็ ทานข้าวรถเสียงไก่เนาะนะคะ เสียงไก่ขัน ไก่อันนั้นเนาะ ขี่รถซาเล้งนะคะ เพื่อมาเอาหญ้าก็เอางัวออกมาเลี้ยงด้วยนะคะ ออกมาให้กินหญ้า งัวแม่เฒ่าจะอยู่ข้างหลังพูนนะคะข้างหลังงัวตัวพุ่นล่ะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปให้กินข้าวเสร็จก็ขึ้นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เตรียมหญ้าเพื่อจะให้งัวกินพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็เกี่ยวให้แล้วนะคะ แล้วก็มากมายจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ กินข้าวเสร็จก็ขึ้นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เตรียมหญ้าเพื่อจะให้งัวกินพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็เกี่ยวให้แล้วนะคะ แล้วก็ประยุทธ์เลยก็ว่าใดนะคะ โทรศัพท์ใส่งานแต่ละมือแต่ละวัน แต่ว่าก็ดีเนาะ เครื่องนี่ทนทานแห้งหลายค่ะพี่น้องอึดมากเลยนะคะ ก็ขี่ข้าวเสร็จก็ขึ้นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เตรียมหญ้าเพื่อจะให้งัวกินพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็เกี่ยวให้แล้วนะคะ แล้วก็ประยุทธ์เลยก็ว่าใดนะคะ โทรศัพท์ใส่งานแต่ละมือแต่ละวัน แต่ว่าก็ดีเนาะ เครื่องนี้ทนทานแห้งหลายค่ะพี่น้องอึดมากเลยนะคะ ก็ขี่มัดแล้วนะคะพี่น้อง หญ้าก็จะสูงประมาณนี้นะคะ แก่แล้วนะคะหกหลายค่ะพี่น้องบ่ได้มาเบิงมาพัฒนา บ่ได้มาตัดออกบ่ได้มาเกี่ยว จะปลูกประยุทธ์เลยก็ว่าใดนะคะ โทรศัพท์ใส่งานแต่ละมือแต่ละวัน แต่ว่าก็ดีเนาะ เครื่องนี้ทนทานแห้งหลายค่ะพี่น้องอึดมากเลยนะคะ ก็ขี่ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาไร่นะคะ ตอนเช้าก็มาหยอดยางเนาะหยอดยางเสร็จแล้วก็ ทานข้าวใหญ่จ้ะพี่น้องถึงจะ อันนี้เนาะลูกบ้านหน่อยมันหลายไหมคะมันดึงไปเลยเนาะค่ะก็เลย ป้าใหญ่เลยบติดก็เลยขึ้นมา หลังจากกินจบนะจ้าขอบคุณมากมายจากใจนะคะ เดี๋ยวก็ จะเอาหญ้าอีกเนาะนะคะตัดหญ้าอีกประมาณ ได้แล้ว3เนาะเอาอีก2จ้ะ เอาอีก2มายางมันออกบ่ดีเนาะค่ะ อาจจะเป็นที่หญ้าด้วยหรือเปล่า นะคะหมดกับคนละ50 บาทเนาะค่ะเผื่อเดินทางไปหาเก็บเห็ดทางนั้นมันมีป่านะคะ ทางนี้บ่มีป่า ใส่โทรศัพท์หลาย